สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ปล่อยให้ลองทำกิจกรรม ไม่รู้ว่าทำเสร็จหรือยังนะคะ กิจกรรม สองจุดสี่ ในใบงานทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ อันนี้มันปลิวอ่ะ กิจกรรม สองจุดสี่ นะ นักเรียนดูนะ ให้ทำอะไรนะคะ อ่า เป็นกิจกรรมที่บอกว่าจีโนไทป์และฟีโนไทป์ของสัตว์ประหลาดเป็นอย่างไร บอกแล้วว่ามันคือสัตว์ประหลาด เพราะฉะนั้นมันจะออกมาเป็นนกหมาแมว กุ้งไก่ปลาไหมคะ ไม่ใช่นะคะ มันคือสัตว์ประหลาดนะคะ สัตว์ประหลาดในที่นี้นะคะ จะหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่เป็นจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็คืออันแรกเลยให้นักเรียนหาจีโนไทป์และฟีโนไทป์ของสัตว์ประหลาดก่อนนะคะ จีโนไทป์และฟีโนไทป์ของสัตว์ประหลาดคืออะไรนะคะ ทำไมมันหายหาย อ่ะโอเคนะคะ จีโนไทป์คืออะไรนักเรียนจำได้ไหมคะ นั่นคือชนิดของยีนใช่ไหมคะ ชนิดของยีนที่เป็นคู่อัลลีลกัน อาจจะเป็น heterozygous ยีนหรือว่าเป็น homozygous ยีนก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นยีนเด่น dominant เนี่ยก็จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ถ้าเป็น recessive หรือยีนด้อยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของอ่าจีโนไทป์จะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ แล้วฟีโนไทป์คืออะไร ก็ฟีก็คือลักษณะที่แสดงออกของจีโนไทป์นั่นเองนะคะ ว่าข้างนอกเนี่ยเขาเป็นยังไง ลักษณะหน้าตาของเขาเป็นยังไงเนาะ ในที่นี้อุปกรณ์ใช้อะไรบ้าง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่นักเรียนมีอยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นพวกอะไรคะ เป็นอะไร มีอะไรอยู่บ้าง อ่า ดูตามไปด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ดูนะ ดูตามกันไปด้วยนะ อ่า ก็คือมีเหรียญบาทนะคะ เหรียญบาทสองเหรียญอ่ะ เหรียญบาท เหรียญบาทนะคะ เหรียญบาท รู้จักเหรียญบาทไหมคะ เหรียญบาท เหรียญบาทก็จะมีหน้าเหรียญใช่ไหมคะ หน้าเหรียญ อันนี้เราเรียกอะไรคะ หัว อ่า หัวนะคะ และ อ่า เป็นอะไรคะ ก้อยใช่ไหม <laughs> ก้อยกับหัว อ่า มีก้อยนะคะ อ่า มีหัว มีก้อยเนาะ ไม่ ไม่ ไม่โอเคกับกล้องเลย อ่า โอเคนะคะ อ่ะ หัวกับก้อย เหรียญบาทนะคะ ต้องมีกี่เหรียญ สองเหรียญด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วก็คือกระดาษบูฟหรือกระดาษวาดเขียน ไม่จำเป็นต้องเป็นกระดาษบูฟหรือกระดาษวาดเขียนนักเรียนวาดลงไปในสมุดของนักเรียนได้เลยนะคะ ในตอนที่นักเรียนลองในขั้นตอนของการทำกิจกรรมเนี่ยนักเรียนใช้สมุดได้เลยเนาะ ส่วนใบงานนะคะ ถ้านักเรียนคิดว่ามันโอเคแล้วอะนักเรียนก็ไปใส่ในใบงานเพื่อจะเอามาส่งครูนะคะ อ่ะนักเรียนดู สถานการณ์ให้อะไรมานะคะ สถานการณ์ก็คือสัตว์ประหลาดมีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันเจ็ดชนิดเลยนะคะ ถึงเจ็ดชนิดนะคะ แต่ละลักษณะนะคะ ถูกควบคุมด้วยยีนที่มีสองอัลลิล และอัลลิลเด่นสามารถข่มอัลลิลด้อยได้อย่างสมบูรณ์ อ่า แสดงว่าเป็น complete dominant เลยนะคะ ลักษณะต่างๆของสัตว์ประหลาดมีดังนี้ หนึ่ง รูปร่างของหัว สอง จำนวนตา สาม การมีรูจมูก สี่ จำนวนขา ห้า อ่า ขอโทษ สี่ จำนวนเขา ห้า จำนวนขา หก จำนวนแขน และ เจ็ด การมีฟันนะคะ แต่ละลักษณะของเขาควบคุมอย่างไรบ้าง นักเรียนมาดูต่อนะ อ่ะ ในการดำเนินกิจกรรมนะคะ ต้องทำอะไร โยนเหรียญบาทขึ้นไปสองเหรียญพร้อมกัน เพื่อหาจีโนไทป์และฟีโนไทป์ในแต่ละลักษณะของสัตว์ประหลาดที่กำหนดให้ โดยให้ทำไมคะ ด้านหัว อ่ะ ด้านหัวของเหรียญนะคะ ด้านหัวก็คือด้านที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ อยู่นะ อ่ะ ด้านหัวเป็น แทนยีนอัลลิลเด่นนะคะ และด้านก้อยนะคะ จะแทนอัลลิลด้อยนะคะ โดยใช้สัญลักษณ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ให้ไว้ในตารางอัลลิลเด่นและอัลลิลด้อย แล้วก็เสร็จแล้วก็บันทึกผลใช่ไหมคะ ตารางไหนคะ ก็คือตารางนี้นั่นเองนะคะ ที่ให้ไว้ นะคะ อ่า ตารางใน สองจุดสี่ นะคะ มีในใบงานเนาะว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนดูนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ รูปร่างของหัวนะคะ ลักษณะทั้งเจ็ดลักษณะนะ รูปร่างของหัว ถ้าหัวกลมเราจะใช้สัญลักษณ์ A ใหญ่ แสดงว่าหัวกลมเป็นยีนเด่นหรือยีนด้อยคะ อ่า ถูกต้อง ก็คือยีนเด่นนั่นเองนะคะ และถ้าเป็นลักษณะหัวเหลี่ยมจะเป็นลักษณะ A เล็ก ซึ่งเป็นยีน ด้อย โอเคค่ะ ยีนด้อย อ่ะ โอเค มาต่อนะคะ ลักษณะตา ลักษณะตาจะมีสองตากับหนึ่งตา สองตาเป็น B ใหญ่ แสดงว่าเป็นยีน เด่นนะคะ เป็นลักษณะเด่น อ่า เป็น B ใหญ่ และหนึ่งตา B เล็กเป็นลักษณะด้อยนะคะ การมีรูจมูกนะคะ การมีรูจมูกให้เป็น C ใหญ่กับ C เล็กนะคะ ซึ่งถ้ามีรูจมูกแสดงว่าเป็นยีนเด่น แต่ถ้าไม่มีรูจมูกก็คือใช้ C เล็กนั่นเองนะคะ อ่า ต่อมาจำนวนตา อ่า จำนวนเขานะคะ จำนวนเขาสองเขากับ ไม่มีเขา อ่า เขาจะมีสองเขากับแบบไม่มีเขานะคะ นักเรียนวาดออกมาดีๆนะ เช็คด้วยนะ จำนวนเขานะคะ เป็น D ใหญ่นะ ใช้ D นะคะ อ่าแทนสองเขาถ้าไม่มีเขาใช้ D เล็กนะคะซึ่งเป็นลักษณะด้อยเนาะ จำนวนขาจะมีสามขากับสองขาอ่ามีสองขามีแสดงว่าสามขาเนี่ยเป็นลักษณะเด่นนะคะใช้ E ใหญ่แล้วก็สองขาเป็นลักษณะด้อยนะคะใช้ E เล็ก ต่อมาจำนวนแขนแขน ใช้ F นะคะ F ใหญ่กับ F เล็กนะคะ F ใหญ่ อ่าแสดงว่ายีนเด่นมีทั้งหมดสี่แขน <laughs> ตัวอะไรเนี่ยมีสี่แขนนะคะแล้วก็ถ้าเป็นยีนด้อยจะมีแค่สองแขนเนาะเออ อันไหนมันเด่นมันด้อยเนาะ <laughs> อ่าโอเค นะคะอันนี้คือสัตว์ประหลาดเนาะไม่ใช่สัตว์ปกตินะคะถ้าสัตว์ปกติถ้ามีสี่แขนปุ๊บด้อยทันทีเลยใช่ป่ะแต่นี่คือ การสมมุติจากกิจกรรมนะคะให้นักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะ อ่ะต่อมาการมีฟันอ่ามีฟันกับไม่มีฟันถ้ามีฟันใช้ G ใหญ่ถ้าไม่มีฟันใช้ G เล็กนะคะใช้ G ตัวเล็กนะอ่ะโอเค พอเราได้ลักษณะมาแล้วนะคะเวลาเราเขียนอัลลีลเราจะต้องเขียนอะไรคะเป็นคู่อย่างเช่น A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A เล็กหรือ A ใหญ่กับ A เล็กซึ่งในสถานการณ์กำหนดว่าไงกำหนดว่ามันจะต้องเป็น complete dominant แสดงว่าเป็นไงคะเป็นลักษณะเด่นแบบ คมแบบสมบูรณ์ด้วยนะคะคมแบบสมบูรณ์แสดงว่าถ้ามันเป็นจีโนไทป์ที่เป็น A ใหญ่กับ A เล็กลักษณะรูปร่างของหัวจะเป็นแบบไหนคะ ถูกต้องนั่นคือหัวกลมนั่นเองนะคะต่อให้เป็น A ใหญ่กับ A ใหญ่หรือ A ใหญ่กับ A เล็กหนูก็จะได้ลักษณะของฟีโนไทป์ออกมาเป็นหัวกลมนะคะอ่ายกตัวอย่างอีกสักอันนึงอย่างเช่น เอา เขาเนาะมีเขาการมีเขาถ้าสมมติว่ามันเป็น D ใหญ่ กับ D ใหญ่แสดงว่าแน่นอนตัวนี้มีเขาแต่ถ้ามันเป็น D ใหญ่กับ D เล็ก อ่ะนักเรียนคิดว่า สัตว์ประหลาดตัวนี้จะมีเขาหรือไม่มีเขาตอบ ถูกต้องมันจะต้องมีเขานะคะมันจะต้องมีเขาเพราะว่ามันเป็น complete dominant นะคะอ่ะมาดูต่อนะ อ่ะโอเคสิ่งที่เขาให้เราทำทำอะไรต่ออีก นะคะนำฟีโนไทป์ของลักษณะทั้งหมดที่ได้ในข้อที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะมาวาดเป็นภาพสัตว์ประหลาดนะคะเสร็จปุ๊บนะคะ กำหนดให้สัตว์ประหลาดที่ได้ในข้อที่สองเป็นพ่อนะคะจากนั้นเลือกจีโนไทป์ของสัตว์ประหลาดที่ เป็นพ่อลักษณะใดก็ได้จำนวนหนึ่งลักษณะนะคะ เช่น เลือกสัตว์ประหลาดที่มีหัวกลมก็อาจจะมีจีโนไทป์เป็นโฮโมไซกัสหรือเฮเทโรไซกัสนะคะ ซึ่งมาถึงข้อที่สามเนี่ยหนูต้องผ่านข้อที่สองมาเนาะ ข้อที่สองให้หนูไปกำหนดก่อนว่าพ่อเขาจะหน้าตายังไงนะคะ พ่อของเขานะ หนูต้องลองไปวาดในสมุดก่อนว่า เอ้ย หลังจากที่เราดูในตารางแล้วเนี่ยนะ หน้าตาแบบเนี้ย หนูลองดูซิว่าเฮ้ยมันจะเอาลักษณะไหนดีนะ อ่ะสมมุติว่าเราอยากให้พ่อเขาเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ซึ่งถามว่ารูปของพ่อต้องเป็นไงคะตอนเนี้ย รูปของพ่อควรจะเป็น ควรจะมีทั้ง ควรจะมีทั้งอะไร ตัวใหญ่และตัวเล็กด้วยกันเลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นในโจทย์เขากำหนดมาแล้วว่าต้องเป็น complete dominant แสดงว่ามันต้องเป็นอะไร heterozygous ใช่ไหมคะ แสดงว่ามันมีการข่มยีนด้อยอย่างสมบูรณ์ แสดงว่าของพ่อเนี่ยจะต้องมีจีโนไทป์เป็นอะไรคะ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็ก D ใหญ่ D เล็ก E ใหญ่ E เล็ก F ใหญ่ F เล็ก และ G ใหญ่ G เล็กนะคะ นั่นคือจีโนไทป์ของพ่อนะ แล้วหนูก็วาดรูปฟีโนไทป์ออกมาก่อนนะคะ พอหนูวาดเสร็จปุ๊บนั่นคือลักษณะของพ่อแล้วนะ อ่า แล้วหนูก็เลือกมาลักษณะหนึ่งนะคะ หนูอาจจะเลือกลักษณะของหัวหรือแขนหรืออะไรก็ได้นะคะ อ่ะ ที่อาจจะเป็นโฮโมไซกัสหรือเฮเทโรไซกัสก็ได้ด้วยนะ ไม่ได้จำกัดว่าหนูจะต้องเป็น อ่า เฮเทโรไซกัสได้อย่างเดียว อ่า เลือกมาเป็นแบบโฮโมไซกัสเลยก็ได้ เป็น A ใหญ่ A ใหญ่เลยก็ได้ เป็นแบบเราอยากให้เป็นกลมแบบพันธุ์แท้เลยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ เลือกลักษณะของแม่ที่เป็นลักษณะเดียวกับที่เลือกของพ่อ จากลักษณะที่กำหนดให้เพียงหนึ่งลักษณะ อ่า ดังนี้นะคะ ให้เลือกของ ให้เลือกเหมือนกันน่ะ เออ ให้เลือกอะไรก็ได้ที่มันเหมือนพ่อมาหนึ่งลักษณะนะคะ อย่างเช่น หัวกลมที่มีจีโนไทป์เป็นโฮโมไซกัส โฮโมไซกัสคืออะไรคะ A ใหญ่ A ใหญ่ ใช่ไหมคะ ตาสอง ตาสองตา มีจีโนไทป์เป็นเฮเทโรไซกัส แล้วก็ไปดูตา ตาสองตา ตาอยู่ไหน ตาสองตาเป็นยีนเด่นนะคะ ตาสองตาเป็นยีนเด่น อ่า แล้วคราวเนี้ย เขาบอกให้เป็น hetero ก็ต้องเป็นอะไรคะ B ใหญ่กับ B เล็กนะคะ เป็น B ใหญ่กับ B เล็ก อ่า ต่อมา อะไรอีก ไม่มีรูจมูก ไม่มีรูจมูกคืออะไรคะ เป็นยีนด้อยนะคะ เป็นลักษณะของยีนด้อยเลย อ่า ไม่มีรูจมูกก็ต้องเป็น C เล็ก C เล็กเนาะอ่าต่อมาเขาสองเขาที่มีจีโนไทป์เป็นโฮโมไซกัสการมีเขาเป็นโฮโมไซกัสก็คือต้องเป็นยีนเด่นทั้งคู่ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าไม่มีเขาก็คือยีนด้อยมีเขาคือยีนเด่นเนาะใช่ป่ะ อ่าใช่เนี่ยเห็นป่ะ เขาสองเขาเป็นยีนเด่นนะคะไม่มีเขาคือยีนด้อยเขาบอกแล้วว่าต้องมีเขา นะคะแล้วก็เป็นอะไรด้วย โฮโมไซกัสด้วยก็เป็น D ใหญ่ D เล็กนะคะเสร็จปุ๊บ ขาขาสองขาแขนสี่แขนที่มีจีโนไทป์เป็นเฮเทโรไซกัสแล้วก็ไม่มีฟันเขียนจีโนไทป์ของแม่จากลักษณะที่เลือกไว้เขียนของแม่ไว้ว่าหนูจะเอาจีโนไทป์อะไรของแม่ที่หนูเลือกไว้นะคะแล้วจากนั้นนำพ่อมาผสมกับ มาผสมพันธุ์กับแม่แล้วเขียนแผนภาพเพื่อหาอัตราส่วนของจีโนไทป์และฟีโนไทป์ของลักษณะดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นกับลูกประเด็นคือหนูต้องเลือกของพ่อแล้วก็เลือกของแม่มานะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอนะคะอย่างเช่นหนูเลือกหัวก็เลือกหัวเลือกตาก็เลือกตาเลือกแขนก็เลือกแขนขาก็ขาเลือกอะไรก็ได้นะคะแต่ของแม่เนี่ยเขากำหนดมาให้ในข้อ สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดเจ็ด นะคะอันนี้คือสิ่งที่เป็นของแม่นะคะห้ามเพี้ยนแต่ของพ่อเนี่ยกำหนดเองได้เลยจะเป็นโฮโมไซกัสหรือเฮเทโรไซกัสก็ได้นะคะ อ่ะต่อมา คราวนี้ในกิจกรรมเนี่ยนะคะในกิจกรรมที่หนูต้องมาใส่ในตารางเนาะหนูจะต้องมาโยนเหรียญนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะซึ่งเวลาหนูโยนเหรียญมันอาจจะไม่ได้แบบนี้ก็ได้นะคะอ่าเวลาหนูโยนออกมาแล้วเนี่ยเหรียญของหนูอาจจะไม่ได้เรียงมาเป็นอันแรกเนี่ยเป็นก้อยกับก้อยเพราะว่าแต่ละคนอ่ะมันจะโยนครั้งหนึ่งมันไม่เหมือนกันนะคะอย่างครูยกตัวอย่างนะครูยกสองอันพร้อมกันนะคะอ่ะ ยกปุ๊บอ่ะโยนเหรียญสมมติ ออกมา เป็นหัวกับหัว นะคะได้หัวกับหัวออกมาอย่างเงี้ยนะคะ เออก็เป็นไปได้เห็นไหมคะหัวกับหัวคือลักษณะเด่นก็คือเป็นอะไร หัวคือตัวอะไรนะตัว A ใหญ่ใช่ไหมคะก็จะเป็นกำหนดเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ทั้งคู่แบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดหนูโผล่ออกมาได้เป็นก้อยกับก้อยนะคะถ้าเป็นก้อยกับก้อยแบบนี้ก็คือเป็นอะไร A เล็ก A เล็กแต่ถ้าเกิดบางคนโยนออกมาเป็น A ใหญ่อ่ะเป็นหัวกับก้อยก็จะเป็น A ใหญ่กับ A เล็กหนูก็เอาไปใส่ นะคะซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันอันเนี้ยจะพิสูจน์ได้ว่านักเรียนลอกกันหรือไม่นะคะนักเรียนพยายามทำเองอย่าไปลอกกันแล้วตารางที่เอามาเนี่ยมันจะไม่เหมือนของครู ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นะคะจะไม่เหมือนกันมันคือการสุ่มค่ะนักเรียนครูอยากให้นักเรียนลองนะเพราะอยู่บ้านอยู่เฉยๆเล่นๆนะโยนเหรียญเล่นเนาะโยนเหรียญเล่นไปก่อนนะคะแต่ไม่ต้องเอามาเล่นน้ำเต้าปูปลานะ เออไม่ใช่สูงต่ำอะไรนะคะไม่ไม่ใช่นะ เออนั่งเล่นไม่ต้องมาเล่นรวมร่วมวงกันนะคะเล่นบ้านใครบ้านมันเลยนะ อ่ะโอเค มาดูต่อของเรานะคะ หลังจากที่เราโยนเหรียญเสร็จแล้วเนี่ยหนูก็บันทึกใส่ตารางไว้นะคะว่าหนูอ่าด้านของเหรียญที่โยนได้เนี่ยเป็นก้อยๆเป็นก้อยๆหัวเป็นเป็นหัวก้อยเป็นหัวหัวอะไรก็ตาม แล้วก็เอาลักษณะมาใส่ให้ถูกนะคะ แล้วก็เขียนทั้งจีโนไทป์และฟีโนไทป์จีโนไทป์ก็คืออะไรคะตัวอักษรภาษาอังกฤษ ส่วนอ่า ฟีโนไทป์ก็จะเป็นลักษณะที่แสดงออกนั่นเองนะคะอ่านักเรียนมาดูต่อ ในข้อต่อไปปึ๊บอืมนี่นี่คือหน้าตา <laughs> อ่าอันนี้จำลองหน้าตามาว่าถ้าโยนออกมาได้แบบนี้นะคะ ถ้าโยนเหรียญออกมาแล้ว หนูได้อะไร หัวเหลี่ยมไงอ่าเป็นลักษณะหัวเหลี่ยมมีหนึ่งตา มีรูจมูก มีสองเขา มีสามขาสองแขน แล้วก็มีฟัน เนี่ย เห็นป่ะ มันก็จะได้ออกรูปร่างออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ สัตว์ประหลาดไง นะ วาดออกมาแล้วกัน เดี๋ยวเอาวาดให้ครูดูด้วยหน้าตาสัตว์ประหลาดของแต่ละคนเป็นยังไงนะคะ อ่า นี่คือในตัวแบบฝึกหัดของนักเรียนใช่ไหมคะ มันจะมีกรอบให้อย่างเงี้ย นักเรียนก็เอาตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยไปใส่ในกรอบนะคะ อ่ะ เสร็จปุ๊บมาดูต่อ ข้อต่อไปเขาถามอะไรนะคะ ให้อธิบายลักษณะของแม่จะมีจีโนไทป์ดังนี้นะคะ ก็อันเมื่อกี้นั่นแหละนะคะ ที่กำหนดให้ในข้อ สี่ ตั้งแต่ สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดเจ็ด จากกิจกรรมนะคะ นักเรียนก็เอาจีโนไทป์มาใส่ แค่นั้นเอง เขียนจีโนไทป์ให้ถูกนะคะ อ่ะ ต่อมา มาดูข้อ ข้อที่สาม ข้อสุดท้ายใช่ไหมคะ ข้อสุดท้ายที่จะให้เขียนลงในแบบทดสอบนะ ไอแบบฝึกหัดนะคะ ในใบงานเนาะ ก็จะเป็น อ่า ให้นักเรียนเขียนผังการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งให้นักเรียนเลือกมาแล้วนะคะ นักเรียนต้องเขียนด้วยว่าตัวเองเลือกของเลือกพ่อ อ่า สมมุตินะ อันนี้สมมุติ เลือกพ่อที่มีขาสามขา อ่า ซึ่งมีจีโนไทป์เป็น E ใหญ่ E เล็กนะคะ ซึ่งเราจะเป็น hetero หรือ homozygous ก็ได้ ถ้า E ใหญ่ E เล็กนี่เป็นอะไร hetero หรือ homo ถูกอ่ะ โอเค เก่งมากเลยครูเชื่อว่านักเรียนตอบตามครูอยู่นะคะ E ใหญ่กับ E เล็กมันจะต้องเป็น heterozygous อ่า heterozygous นะคะ และแม่ที่มีลักษณะเดียวกับพ่อ คือจำนวนขานะคะ นี่เขาไป test ที่จำนวนขาเลย จากโจทย์ที่กำหนดให้แม่มีขาสองขา อ่า มีจีโนไทป์เป็น E E อ่า แม่มี E เล็ก E เล็กไง เออ เอาขา ขาสองขาของแม่นะคะ ซึ่งเป็น recessive dominant เอ่อ recessive นะคะ ขอโทษ เป็น recessive นะ โครโมโซม โอเค อ่ะ สายมันชอบหาย อ่ะ เป็น recessive นะคะ เป็นแบบด้อยแท้เลย แล้วมาผสมพันธุ์กันลูกที่จะเกิดขึ้นเป็นไปตามภาพ ซึ่งนักเรียนน่ะ นักเรียนดูนะคะ จีโนไทป์ของพ่อแม่เนี่ย เอา E ใหญ่ E เล็กมาใส่ E เล็ก E เล็กของแม่มาใส่ ซึ่งบอกตรงนี้เลยนะว่า ห้ามให้เหมือนครูนะคะ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ไม่ได้แค่ stop มาเอาแค่ภาพเฉลยนะ นักเรียนมาดูนะ นักเรียนห้ามนะคะ ข้อห้ามของครูถึงข้อห้ามให้เหมือนครู ห้ามเลือกจำนวนขามาคิด อ่า ห้ามเลือกจำนวนขามาคิดนะคะ แต่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ นักเรียนจะดูจากลักษณะหัว มันแค่มันมีตั้งเจ็ดลักษณะอะเออ มีหัว มีตา มีจมูก มีฟัน ใช่ไหมคะ มีเขา อ่า มีแขน มีขา มีเยอะไปหมดนะคะ นักเรียนลองดูนะ ลองทำด้วยตัวเองนะคะ ตั้งเจ็ดลักษณะเราจะ ไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องมาดูตามครู แต่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของพ่อนะ ที่เป็น hetero นะคะ E ใหญ่ E เล็ก แม่เป็น homo นะคะ E เล็ก E เล็ก ตามโจทย์จากข้อสี่ในกิจกรรมนะคะ อ่า แล้วก็แยกเซลล์สืบพันธุ์ออกมานะคะ แยกอัลลีลออกมาเป็นคนละตัว คนละตัว คนละตัว เสร็จแล้วจับเข้าคู่กัน อ่า ตัวแรกของพ่อ จับกับตัวแรกของแม่ ตัวแรกของพ่อจับกับตัวแรก เอ่อ ตัวที่สองของแม่ เสร็จปุ๊บตัวที่สองของพ่อจับกับตัวแรกของแม่ และตัวที่สองของพ่อจับกับตัวที่สองของแม่ ซึ่งมันสามารถจับกันได้นะคะ เหมือนกับเราโยนเหรียญอ่ะ มัน มันต้องจับเข้าคู่กันคนละครึ่งคนละครึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็มารวมกันเป็นอัลลิลเดียวกันนะคะ แยกมาเป็นคู่อัลลิลนะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเขียนนะคะ อย่างเช่น อ่ะ โอ๊ย เมาส์มันไม่ค่อยอยู่อ่ะ อ่ะ E นะคะ E ใหญ่ของพ่อคู่กับ E เล็กของแม่ แล้วก็เอามาใส่ E ใหญ่ของพ่อ E เล็กของแม่ก็มาใส่ E เล็กของพ่อ E เล็กของแม่ E เล็กของพ่อ E เล็กของแม่ แสดงว่าลักษณะที่เกิดขึ้นจะมีทั้งลักษณะเด่นและลักษณะด้อยเป็นเท่าไหร่คะ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นคือฟีโนไทป์ของเขาจะมีฟีโนไทป์กี่ลักษณะ อ่ะ ขอโทษ เอาจีโนไทป์ก่อน จีโนไทป์กี่ลักษณะ ตอบ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ตอบมาว่า สอง ลักษณะนะคะ สอง ลักษณะคืออะไร ลักษณะแรกคือ E ใหญ่ E เล็ก และลักษณะที่สองคือ E เล็กกับ E เล็กนะคะ อ่ะ แล้วก็ฟีโนไทป์ล่ะ ลักษณะที่แสดงออกภายนอกจะมีสองลักษณะเหมือนกัน คืออะไรคะ สามขาและสองขา แสดงว่าลูกที่เกิดขึ้นเป็นไงคะ มีโอกาสเกิดได้ทั้งสามขาและสองขาเป็นอัตราส่วนคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบต่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า มาดู เนี่ย เห็นป่ะ ลักษณะนะคะอ่าหนึ่งต่อหนึ่งหรือห้าสิบต่อห้าสิบนักเรียนพอทำได้ไหมคะ ครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะทำได้เนาะ ง่ายใช่ไหมคะดูดูไปเฮ้ยทำไมดูง่าย เนาะถ้าใครเสร็จแล้วส่งคำตอบเข้ามา ให้ดูก่อนก็ได้ก่อนที่จะเอาใบงานมาส่งจริงเนาะอยากอยากเห็นตรงนี้ก่อนหนูถ่ายในใบงานของตัวเองอะส่งเข้ามาในกลุ่มหน่อยนะคะถ่ายใบงานของตัวเองส่งเข้ามาในกลุ่มเพื่อให้ครูดูหน่อยนะว่า อ่าสัตว์ประหลาดของหนูหน้าตายังไงนะคะครูอยากเห็นอยู่สองข้ออ่ะขอดูหน้าตาสัตว์ประหลาดนะคะแล้วก็ขอดูผังนะคะขอดูผังสรุปข้อที่สามนะ ถ่ายมาให้ครูดูหน่อยว่าหน้าตาของหนูเป็นยังไงนะคะสัตว์ประหลาดที่หนูได้จะน่ารักแบบนี้หรือเปล่าอ่ะโอเควันนี้เป็นไงบ้างคะพอทำได้เนาะถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะแชท inbox เข้ามาถามได้เลยถามในกลุ่มก็ได้เพื่อนๆจะได้ดูด้วยนะคะอ่ะถ้าใคร ทำเสร็จแล้วนะคะส่งเข้ามาดูหน่อยนะ โอเคค่ะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ